เนี่ยดิฉันคุยหลายรอบแล้วสงครามอิสราเอลฮามาสอะถามว่าถ้ามันเกิดสงครามอะไรแบบนี้ขึ้น คือตอนนี้เราเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายย่อยเนาะ คือเราไม่ได้ทำโครงการใหญ่เป็นหมื่นล้านอะไรขนาดนั้นนะคะ ยังไม่ได้เข้าตลาดหุ้นอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าเรื่องนี้มันกระทบกับชีวิตประจำวันของ developer ไหม กระทบ มันกระทบกับทุกคนนะคะ มันอาจจะกระทบในอนาคต ตอนนี้เราอาจจะเห็นภาพได้ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าณวันใดวันหนึ่งที่น้ำมันมันขึ้นสูง ราคาน้ำมันมันขึ้นสูงอะตอนนั้นเริ่มมีปัญหาแล้ว ตอนนั้นเราเริ่มเครียดนะคะ เพราะว่าอะไร ค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นสูงอะไรเพิ่มขึ้นอีกคะ ค่าขนส่ง ค่าขนส่งอะไร ค่าขนส่งของวัสดุก่อสร้างสำหรับใครที่ทำโครงการอยู่ แต่สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นที่จะทำโครงการถามว่าตอนนี้มันมันซีเรียสมันควรที่จะเริ่มไหมตอนนี้ มันควรที่จะเริ่มไหม หรือว่าฉันควรจะหยุดไปก่อน ฉันควรจะเริ่มปีหน้าดีนะคะชอบมีคนถามแบบนี้ เราก็ต้องบอกว่า อุ๊ย เธอ โครงการอสังหาริมทรัพย์แต่ละโครงการบอกเลยว่ามันไม่ได้ใช้เวลา มันไม่ได้เหมือนแบบขายปิ้งหมูเธอ ถ้าเธอทำธุรกิจขายปิ้งหมูใช่ไหม เธอหมักหมูวันนี้แล้วพรุ่งนี้เธอปิ้งขาย อ่า สถานการณ์รายวัน แต่ถ้าใครที่ทำโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการเล็กๆอ่าเริ่มสร้างก่อนหลังสองหลังห้าหลังแปดหลัง หรือว่าโครงการที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย โครงการเข้าจัดสรรขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ทำแค่ระยะเวลาหนึ่งวันแล้วมันจะขึ้นเป็นเป็นตัว product ขึ้นมาใช่ไหมคะ มันก็ต้องอาศัยระยะเวลาก่อสร้าง สี่ เดือน หก เดือนใดๆก็แล้วแต่ถูกไหม ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าสถานการณ์อีก ห้า เดือน เจ็ด เดือนมันจะเป็นยังไง สถานการณ์อีก สอง ปีหรือ สาม ปีมันจะเป็นยังไงบ้าง เราควรจะเริ่มไหม คือไม่มีใครรู้เลย ดังนั้นแล้วสิ่งที่เราสามารถทำได้ตอนนี้คืออะไรก็คือว่าในช่วงที่มันเกิดสถานการณ์แบบนี้อยู่ ถ้าใครอยากจะโฮ ยังไม่แบบเริ่มโครงการแบบนี้ขอศึกษาดีๆก่อน ช่วงนี้เป็นระยะเวลาที่ถูกต้องที่คุณจะทำการนี้ ก็คือว่าเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการเริ่มต้นทำอสังหาก่อน อย่างรุนแรง ต้องเรียนรู้ต้องคิดดีๆ มีคอร์สที่ไหนไป take เลยนะคะ ถ้าคนยังไม่เคยทำเนาะ ไป take ให้ตัวเองรู้ว่า เอ้ย ฉันชอบ ฉันชอบสิ่งนี้จริงๆ และฉันอยากจะเริ่มทำ และฉันศึกษามาหลายที่แล้ว ฉันก็ได้ข้อสรุปว่า ถ้าฉันยังไม่ได้เริ่มทำอสังหาตอนนี้ ฉันจะตายตาไม่หลับ อ่ะ แล้วเริ่มเลยนะคะ แต่ว่าต้องคิดก่อนนะ มันต้องคิดแผนก่อน